แล้วที่ชาวจะนะเป็นยังไงล่ะคะไปไหนมาไหนยังไง
โอ้ยชาวจะนะนะครับตอนนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมเลยครับว่าบ่าย 3 โมงพอดี
ค่ะ
ชาวจะนะที่ขึ้นมาจากทางภาคใต้ที่จังหวัดสงขลานัดรวมตัวกันครับที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลแต่ปรากฏว่าตอนนี้นะครับการรวมตัวยังไม่มีอะไรซึ่งก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่โน่นครับจังหวัดสงขลาอำเภอจะนะโน่นนัดรวมตัวกันครับเพื่อที่จะมาที่กรุงเทพมหานครมาให้กำลังใจกับคนที่บอกว่าชุมนุมกันครับภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นชาวจะนะจังหวัดสงขลานะครับ ที่กำลังรอคำตอบจากรัฐบาลปักหลักอยู่ครับนี่นะเอาทวงสัญญาซีในโครงการเมืองจะนะต้นแบบที่ว่านะครับอุตสาหกรรมเดินหน้าจะเป็นยังไงไปในอนาคตนี่นะรอรับฟังความคิดเห็นในส่วนของรัฐบาลกับผู้มาชุมนุมจะเป็นอย่างไรบ้างยังยืนยันหัวเด็ดตีนขาดครับว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็เหมาะสำหรับเรื่องของการดำรงวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนมากกว่าไปทำอุตสาหกรรม
อา อุตสาหกรรม ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งก็เดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะมารวมตัวกับคนที่สมทบมาชุมนุมกันก่อนหน้านี้ครับนี่นะหนูรักทะเลอย่าทำลายครับ อันนี้พื้นที่พี่น้องประชาชนในส่วนของภาคใต้แต่ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่อาคารพาณิชยการนี่ครับที่บอกว่าข้ามสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปก็จะเป็นที่ทำเนียบรัฐบาลปรากฏว่าวันนี้ทางทำเนียบตั้งแต่เมื่อวานนะครับเอาตู้คอนเทนเนอร์มาขวางไว้หมดเลยเพื่อมาให้พี่น้องที่จะเข้าไปร่วมชุมนุมนั้นใกล้ถึงตัวทำเนียบรัฐบาลแต่เปิดช่องเอาไว้นะครับว่าเป็นสถานที่ที่บอกว่าพักคอยได้มาชุมนุมได้ไม่เป็นอะไรบรรยากาศนี้การจราจรก็เลยถูกปิดไปโดยปริยายบ่าย 3 โมงวันนี้จะมานัดรวมตัวกันครับแต่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งออกมาแล้วบอกว่ามีทราบข่าวนะครับว่าจะมีบุคคลบางจังหวัดนำมาร่วมสมทบด้วยก็ขออนุญาตนะครับว่ามาด้วยความสงบอย่างแล้วก็ตามนะครับล่าสุดจริงๆนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าทราบเรื่องทั้งหมด วันพรุ่งนี้จะมีการนำเรื่องของพี่น้องชาวจะนะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย
อืม
แล้วก็ตอนนี้มีการมอบให้กับรองนายกคุณสุพัฒนพงษ์เชาวปรีชานั้นได้เป็นเชาวมีพันธ์ครับท่านรองนายกไปเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาชุดใหม่แต่นายกยืนยันนะครับว่าประเด็นสำคัญคือหนึ่งโครงการนี้ไม่ยกเลิกครับเพราะมันครอบคลุมกฎหมายหลายด้าน
อ๋อ เออ
แต่จะให้ความสำคัญการมีส่วนร่วมคือการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ที่อื่นด้วยเพราะฉะนั้นนะครับนี่เห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนนะครับเราจะทำงานด้วยความเป็นเหตุเป็นผลขออย่างเดียวคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องคนจังหวัดอื่นนั้นอย่ามายุ่งนายกว่าอย่างนี้ครับ
อ๋อตกลงยังไม่ยกเลิกแต่ขอพูดคุยแล้วก็สำรวจความคิดเห็นเพิ่มอย่างงั้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง